สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะพามาดู ใบมะม่วงนะครับกำลังแตกใบอ่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เกษตรกรได้นำตัวอย่างพืชมาให้ ร้านสวัสดีการเกษตรนะครับดูนะครับ เราก็เลย ทำการ เผยแพร่นะครับ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการดูแลรักษามะม่วงนะครับในระยะแตกใบอ่อนนะครับ อาการแบบนี้นะครับจะเห็นว่า ใบมะม่วงนะครับจะมีอาการเป็นรอยสีน้ำตาลนะครับ เป็นรอยไหม้แล้วก็ขอบใบมีอาการไหม้นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงกลางใบก็จะมีรอยไถดูดกินน้ำเลี้ยง อาการแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเกษตรกรพบเจอนะครับ นะฮะก็จะเกิดจากการที่มีเพลี้ยไฟระบาดนะครับ วิธีการเช็คนะครับว่าจะมีเพลี้ยไฟ นะครับ ท่านก็นำผ้าหรือว่ากระดาษสีขาวนะครับ เอามานะครับ แล้วก็เคาะนะครับ เอาใบเนี่ยเคาะนะครับ ไปที่กระดาษนะครับ ก็จะเห็นตัว ขาวๆเหลืองๆนะครับ วิ่งกันนะครับ ตัวนั้นน่ะจะเขาเรียกว่าเพลี้ยไฟนะครับ จะวิ่งเร็วมากนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะมองได้เห็นยาก ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้องขยายหรือว่าใช้แว่นขยายนะครับในการส่องนะครับ นะฮะอาการแบบนี้นะครับจะเกิด นะครับในระยะใบอ่อนหรือว่าในระยะแทงช่อดอกนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดพบเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ ต้องรีบกำจัดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ต้นโทรมนะครับ แล้วก็ใบที่แตกออกมาก็จะมีอาการใบบิดขอบใบไหม้นะครับ ก็จะทำให้ต้นมะม่วงของท่านที่ปลูกไว้ทรุดโทรมนะครับ แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต ถ้าเป็นในระยะดอกก็จะทำให้ดอกร่วงนะครับ ผลร่วง ถ้าผลไม่ร่วงนะครับ ก็จะทำให้ลูกลายนะครับ ผลผลิตเสียหายนะครับ ผลลูกไม่โตนะครับ ลูกลายนะครับ ถ้าเป็นมะม่วงสำหรับการส่งออกก็จะโดน คัดออกนะครับ กลายว่าจะเป็นมะม่วงตลาดนะครับ ซึ่งจะราคาถูกกว่ามะม่วงส่งออกนะครับ ในคลิปนี้นะครับลองสังเกตดูนะครับในการดูแลรักษามะม่วงระยะแตกใบอ่อนนะครับ ก็หมั่นดูแลเรื่องของการ เพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็โรคใบไหม้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีปัญหาปรึกษาสวัสดีการเกษตรครับ ขอบคุณมากครับ